ไปแล้ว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 เมฆบอกเมฆบอก
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้เอ้ยสบายดีเด้อ
เมฆบอก เมฆบอกเมฆบอก
สบายดียามมืดๆพี่น้องฟังเสียงจักจั่นฮ้อง
แม่มานั่น
พากันออกมาเกือข้าวมาอันเมฆหมอกกับลิงลิงกับมีบุญอ้าหิวแฮงบ่ลูกนี่เด้ นี่ไงนี่ไง เอา อืม สันลูกสัน สันนะแม่ สันคาขู่โลด เออเสียงจักจั่นมีบุญ
อืม อืมโอ
ร้อยกอด้น้องเด้อแม่สิปลดอันนี้ <laughs>
โอ้ยแล้วแฮะ
ตกรถซะแล้วเนาะมาดีดคักแท้ โอ้ย
ว่าเอ้ยตกรถเด้อ
อืม ย่าน้องกอดแต่แอวมันนะกอดแต่อันนั้นไว้มันดีดคักแท้ เฮ้ย ได้ขี่รถจักรได้ขี่รถออกมานำแล้วดีใจพู้น มาเกือเข้ามาเมฆหมอก
อ่า
ฟังเสียงจักจั่นฮ้องที่จริงนี่มืดแล้วได้พี่น้อง มืดแล้วแต่แม่ลิงเปิดแฟลชเนาะ อ้าจักจั่นนาเฮาก็หลายเลยลิง
แต่ไม่ได้ทำ
โอ้ยบ่มั่นใจเด้ย้านตกเด้
เออ
มันค่ำแม่ลิงก็บ่ได้เข้าฮอดเที่ยงซ้ำ มาเกือข้าวในนี่แล้วก็สิเมือ เพื่อออกมาเกือข้าวมื้อละเทื่อพี่น้องเอ้ยเกือข้าวมาก็ได้ บ่มีเวลาออกมาตอนเช้าผัดคันแม่ลิงไปขายเครื่องขายของแล้วก็แล้ว ไปลิงเมือไป บุญอยากเมือแล้วนี่
อยู่ดีหนีเด้อ
บุญอยากเมือแล้วนี่ บักน้องบักน้องอยากเมือแล้ว น้องอยากเมือแล้วลูก น้อง น้องอยากเมือแล้ว เมือบ่ เมือบ่ มาอาบน้ำเนาะ อีแม่ฮ้อนเด้อีแม่มาบ่ทันได้อาบน้ำหมดมื้อเลย เมื่อยหมดมื้อยังบ่ทันได้อาบน้ำเลย
ไปไป
มาอาบน้ำหั้นเนาะ บักน้องอาบแล้วเทื่อหนึ่งอืม อืม ไปลิ
แม่เป็ดนี่นะ
หลังจากมาแต่เกลือข้าว เมฆหมอกแล้วก็มาเบิ่งเป็ดพี่น้องอืมสิเพิ่นนอนกองกัน เพิ่นนอนกองกัน แม่ลิงหากะอัน สั่งเป็ดมาแล้วก็ไปรับมาพี่น้อง อันเป็ด สั่งสั่งอยู่อัน หาก็ไปรับมาแต่สวรรค์พู้นแหละสั่งมาแต่ เวียงพู้นแหละพี่น้อง เป็ดน้อย มื้อนี้ก็อากาศร้อนร้อนมาก็มีตายนำมีหยังนำ นอนกองกันอยู่ พู้ มาแล้วก็มาอันอึกกระทึกกับเฒ่าแม่มาอันย้ายอันคอกให้มันกว้าง เพราะว่ามีหม้องแล่น เฮ็ดชั่วคราวพี่น้อง มันบ่มีหม้องให้อยู่เด้มัน เฮ็ดชั่วคราวสงสารมันคอกเพิ่นแล้ว สงสารได้หม้องอยู่ใหม่ ผู้ใหญ่ก็นอน กระดาษมาห้องให้ นอนกองๆกันนะ อุ่นๆจกลงไปอยู่นี่นะอุ่นๆ <laughs> จกลงไปในนี่นะอุ่นๆ ได้จังว่านอนกองกันเนาะ <coughs> แต่ว่าแม่ลิงเห็นเขาเจ้านะอัน เปิดไฟให้อิหยังให้เนาะ อันให้ความอุ่นมันน่ะเด้แต่ว่ามันบ่ทันได้พร้อมสถานที่บ่ทันพร้อมก็เลยให้อยู่นี่ไปก่อน อุ่นแท้ลูกหึกอดกันป๊าดโถ เต่งกัน ว่ามาสิเต่งฮอดกันจะไปอยู่แนวใดกะด้อ อย่าออกแน่ อยู่ไผอยู่มันในถอน อื้อ โห ไปอย่าไปอยู่ทางผู้นำ บ่ทันได้อยู่อันบ่ทันได้คอกอยู่เพราะว่าอั่นถ้าพ่อเราก็เฮ็ดคอก ก็ได้คอกไปแล้วจั่งสิย้ายไป เล่นน้ำบ่หึ ก้อนกันหรือว่าแนวมันบ่พี่น้อง เป็ดมันต้องอยู่ก้อนๆกันแนวนี้บ่แนวมันบ่ ให้ความอบอุ่นกันเองบ่ แม่ลิงก็บ่รู้เด้อเพราะว่า หากะสิเลี้ยงเป็ดนี่พี่น้อง <laughs> หากะสิเลี้ยงเป็ดยังยังบ่ค่อยบ่ค่อยรู้ปานใด เป็ดเพิ่นหั้งกะบ่นี่นะหั้งกะบ่มันก็เลยบ่ค่อยทนปานใด ว่าแต่อันหนึ่งน้อยหนึ่งแล้วมันก็ ตายโลด เพิ่นผากมาก็มันอัน มันเต็งกันมันแออัดกัน ซ้อนซ้อนซ้อนกันมา เนี่ยเพิ่นอันนี้เพิ่นขึ้นไปขี่หมู่ หือ อยู่นี่ไปก่อนเด้อลูกเด้อ คอกแล้วมื้อใดแล้วก็พร้อมย้าย จักสิจักโตพี่น้องเอ้ย แม่ลิงก็บ่ได้นับเลย เพราะว่าสั่งมายามใดก็มีแต่ตายนำตายนำแล้วก็บ่ได้นับเลย ก็เลยเว้ากันกับท่าแม่ว่าพู้นแหละบัดย้ายคอกพู้นแหละจั่งนับ เหลือเท่าใดก็จั่งนับ หักอัน ใครแต่เดินกว้างนะมันบ่เต็งกันตายดอกเดินกว้างอยู่ เป็ดอันเป็ดเฒ่าแม่ตัวซุมมันใหญ่มันรอดตายมันใหญ่นะ โอ้ยตัวนี้ก็สิตายอีกแล้ว มาค้างไผ่ก่อน ค้างไผ่ให้มันอุ่น เล่นน้ำ ค้างไผ่บัดสีใหม่ๆมาพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ เป็นทางใดทางนี้ นอนกองกันคือเก่า ผู้เจ็บให้เจ็บมัน แข็งแรงใหญ่ไว้เด้อลูกเด้อ วิตตายเด้อ กะสิจืดแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าสถานที่ยังบ่พร้อม รอให้สถานที่พร้อมก่อนนอนกระดาษไปก่อน